สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำเมนูไก่รวนเค็มนะครับ วันนี้เรามีไก่ที่ต้มไว้แล้วนะครับ ครึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาฉีกเอาแต่เนื้อนะครับ กับหนัง ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกินหนังไก่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ การฉีกเนื้อไก่นะครับ ก็ง่ายๆเลย ฉีกออกมาเลยนะครับ ที่เป็นกระดูกก็หักออกแบบนี้เลย หักแล้วก็ หักแบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีกนะครับ อันนี้เราก็ฉีกเป็นชิ้นไปก่อน ฉีกเอาแต่เนื้อก่อนนะครับ แยกเนื้อกับกระดูกก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาฉีกอีกทีนึง เป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าเกิดว่าฉีกไม่ได้ ฉีก ฉีกไม่ขาดเนี่ย ก็สามารถใช้มีดได้นะครับ นี่ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็ ฉีกเอาแต่เนื้อนะครับ เลาะ อาจจะใช้มีดเล็กๆได้นะ โอเคครับ ฉีกเอาแต่เนื้อเสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีกระดูกอ่อนด้วยนะ นี่กระดูกอ่อนตรงส่วนอกนะครับ เราก็ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วเราก็มาฉีกอีกทีหนึ่งนะครับ ฉีกเป็นเส้น อย่าให้เส้นบางมากนะครับ ก็ฉีกเป็นแบบเส้น ความหนาก็พอประมาณ นี่ครับ ฉีกไป ตรงนี้เป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ เป็นอก ตรงเนื้อ ตรงหนัง ฉีกใส่ไปให้หมดเลยครับ โอเค เราฉีกเนื้อไก่เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ตำสมุนไพรนะครับ ในการ ทำไก่รวน เราก็จะมีรากผักชีนะครับ วันนี้ใช้ สามราก แล้วก็กระเทียม กระเทียมประมาณ ห้าถึงหก กลีบนะครับ แล้วก็พริกไทย วันนี้จะใช้เป็นพริกไทยเม็ด พริกไทยดำนะครับ จะใช้เป็นพริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำก็ได้ แล้วก็โขลกได้เลย โอเค ประมาณนี้ ตั้งกระทะไฟกลางนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ สามเกลอนะครับ ที่ตำไว้ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่ไปแล้วก็ผัดนะครับ ผัดให้หอม แล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ไก่เนี่ยสุกอยู่แล้ว เราไม่ต้องผัดนาน ผัดให้แค่ กลิ่นของสมุนไพรที่เราตำไว้นะครับ ก็คือว่าให้เขา ซึมเข้าเนื้อไก่ ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลาเลยอย่างแรก ประมาณหนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน น้ำตาลทรายนะครับ ปลายช้อน แล้วก็ผัดนะครับ ผัดให้เข้ากัน ทำง่ายมากๆ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตชิมดูสักหนึ่งชิ้นนะครับ หืม หอม อร่อยมากๆครับ ไก่ต้มที่มีกลิ่นหอมของสมุนไพรที่เราโขลกนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูง่ายๆที่ทำจากไก่ไหว้เจ้านะครับ หรือว่าจะเป็นไก่ต้มน้ำปลา ไก่ที่เหลือจากการทำข้าวมันไก่ ไก่อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นไก่ต้มสามารถนำมาฉีก แล้วก็นำมารวนแบบนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครัวอร่อยมากด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ